เดี๋ยวไปตรงไหนกันต่ออ่ะ ก็จีไม่เปลี่ยนไป ก็จีไปทำอะไรมา
ไปไหนอะ โอ๊ยทางนี้
ทำไมก็จีดูเปลี่ยนไปมากเลย
ไม่ใช่ไม่ได้เดินตามเขาไปอันนี้ไม่ใช่
พ่อค้าแซ่บวันนี้ของเรานะคะมีน้องๆแนะนำผ่าน
ค่ะ
www.facebook.com/bangchanneltv มานะคะว่ามีร้านขาย
ค่ะ
ของเล่นของแต่งบ้านรวมทั้งขายกาแฟด้วยนะคะ
อืม หลายอย่างหลายอย่างเออค่ะ
ถูกต้อง ต้องไปทำความรู้จักกับพ่อค้าของเรานิดนึงนะคะที่ร้าน DADDY'S TOYS
อ่า
แปลว่าพ่อเรานั้นถ่อยมาก
ไม่ใช่ร้าน DADDY'S TOYS นะคะก็มีชื่อเล่นอีกอย่างว่าตุ๊กตายาง
<laughs>
ฮะฮะไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ตายแล้ว หน้าตาน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงช่วงนี้หล่อนเบนความสนใจพ่อค้าไปก่อนนะ
ทำไม เดี๋ยวนะเป็นเบาหวานเหรอต้องเอาน้ำตาลเทียมไปเยอะขนาดนั้นอะ
เอาน้ำตาลจริงด้วยก็ได้ นี่คือพ่อค้าของเรานะคะตายละ
ครับผมสวัสดีครับ
สมราคาคุยมาก
ค่ะ
แล้ววันแนะนำตัวให้ชาวเทยเที่ยวไทยรู้จักนิดนึงค่ะ
ครับชื่อโน้ตปิยพงศ์ตุลงกุลครับ
ร้าน DADDY'S TOYS ของคุณโนนนี่ขายอะไรบ้างอะฮะ
ขายทุกอย่างเลยครับ
เหรอคะงั้นดิฉันอยากจะได้ผงซักฟอกแฟบ ยี่ห้อแฟบนะคะ
<laughs> ขายเครื่อง
ไม่ใช่
ต้องหามาให้ได้
ดื่ม
เครื่องดื่มไม่ใช่ร้านโช
เครื่องดื่ม
ขนมปังปิ้งครับแล้วก็
ห่วย ขนมปังปิ้งเครื่องดื่ม
อ๋อ
ของแต่งของแต่งในร้านนี่ขายทุกชิ้นนะครับ
อ๋อขายทุกชิ้นเลยเหรอฮะ
ฮะ
ครับ
โอ้
อ๋อนี่อยากซื้อรีโมทแอร์นี้จังที่บ้าน
ไป
<laughs>
ฟังไปพอดีซื้อได้ไหมอะฮะ
ลองชิมครับนี่น้ำฝรั่งทับทิมครับ
น้ำฝรั่งทับทิม
อ๋อ
ตกลงเป็นน้ำฝรั่งหรือเป็นทับทิม
เขาผสมกันไง
หรือว่าเป็นชื่อพันธุ์มัน ฝรั่งกิมจูอย่างนี้เหรอ
อุ้ยดีอ่ะ หลายทีที่กินน้ำฝรั่งอ่ะแบบแล้วเวลาเขาคั้นน้ำแยกกากไงมันจะรู้สึกเหมือนมีคนเคี้ยวแล้วก็บ้วนออกมา
มันจะสากลิ้นใช่ไหมอืม
แต่อันนี้ไม่รู้สึกเออใช่แต่อันนี้ไม่เป็นเลยอร่อยอร่อยอ่ะ
แต่ผมก็เคี้ยวแล้วผมบ้วนลงไปนะครับ
ไปไงมาไงถึงได้มาเปิดร้านที่นี่ล่ะคะ
พอดีคุณพ่อผมเขาชอบพวกของ antique ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เลยเปิดสนอง need ครับ
อืม
อ๋อ
คุณพ่อจะชอบลูกสะใภ้หน้าตา antique อย่างดิฉันไหมคะ
ลูกสะใภ้เน้นไปที่เพศก่อน
<laughs>
ลูกสะใภ้ต้องเป็นเพศหญิง
อ๋อ
ค่ะ
ชอบของ antique อ๋อ
อืมแสดงว่าเริ่มต้นมาจากร้านขายของเก่า
ใช่คุณพ่อขายของ antique
อ๋อ แล้วทำไมถึงคิดที่จะมาขายเป็นเครื่องดื่ม มีขายอะไรบ้างนะเครื่องดื่มประเภท
เออ
มีกาแฟเย็นนมเย็น
ฮะ
นมสดเราจะเป็นนมมาจากฟาร์มนะครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ค่ะ ความสุข
นมเขามาจากฟาร์มอะไร
ฟาร์มอะไรจ๊ะ
ฟาร์มรัก
นี่ขนมปังปิ้งครับ
จากฟาร์มเลย อ๋อ
หน้าสังขยาชาไทย
กลับมาให้ไปกินร้านอื่นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เสิร์ฟกันอุตลุดก็ต้องลองชิมซะหน่อย
ใจเนาะ อ่ะอันนี้ของเธอนะอันนี้ของฉัน
ฮะ
อ๋อค่ะ
มีช้อนส้อมแยกเพื่อจะได้ไม่ต้องติดโรคกันไวรัสตับอักเสบค่ะหนูเป็นอยู่คุณปะ
ว่าอร่อยนะอร่อยนะ
ค่ะ
อาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ต่างๆนี้สูตรมาจากไหนคะ
พอดีคุณแม่เขามีรู้จักมีสูตร อยู่แล้วครับ
อ๋อ มีสูตรพิเศษของคุณแม่อยู่แล้ว
แม่นี่ทำโรงแรมอยู่ก็ให้สูตรมา
อ๋อ
โอ้ย ใจดีจังเลยทุกทีก็ขายกันเป็นแสนเป็นล้านเนาะ
ใช่ใช่เป็นความลับไหมฮะคุณแม่อยากจะใจดีให้สูตรหนูบ้างไหมฮะยกให้เลยอะไรอย่างนี้
เป็นฟาร์มลับครับเป็นฟาร์มลับครับ
เป็นฟาร์ม
<laughs>
ดีมากเป็นฟาร์มลับ
อ๋อ ที่ DADDY'S TOYS นี่เปิดมาได้นานยังคะ
2 เดือนนิดๆได้ครับ
สองเดือน
2 เดือนนิดๆ
นี่เป็น
กระแสตอบรับเป็นยังไงฮะขายดีไหม
สตรอเบอรี่ครับ โอเคครับแล้วส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาติเยอะเหมือนกันมีหนังสือญี่ปุ่นมาถ่ายทำไปประมาณ2-3เล่มแล้วครับ
ฮะ
อ๋อ
เป็นหนังสือโป๊หรือเปล่า
<laughs>
ถ่ายไม่ได้ถ่ายร้านด้วย
ถ่ายถ่ายคุณโน้ต
ถ่ายพ่อค่ะ
เพราะว่าได้ทำการจอดรถตู้ standby ไว้ด้านหน้าแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นด้านหน้าเขียนว่ากาแฟเขียนว่า antique coffee ด้วยเป็นกาแฟเราเป็นกาแฟโบราณเหมือนกันเหรอคะ
ครับ เป็นกาแฟโบราณเหมือนแบบชงกับเป็นกาแฟชงนะครับ
เออผมสงสัยมานานมากแล้วว่าไม่เคยมีใครคำตอบว่ากาแฟโบราณคืออะไรอ่ะ
กาแฟถุง
อ๋อมันต้องกรองกับถุงอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
อืมหรือมันมีวิธีหรือมันมีส่วนผสมอะไรอย่างอื่นเปล่าวะ
เป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อไม่สูตรเฉพาะเหรอฮะ
ถ้ากาแฟโบราณนี่มันจะคั่วกับ ข้าวโพดกับข้าว
อ๋อเหรอฮะว่านี่ความรู้ใหม่เลย
เวลาชงต้องใช้ถุงนะคะถุงกรอง
อ๋
อ๋อ
ที่เหมือนถุงน่องนะครับ
อ อ๋อ มันถุงน่องเก่า
บอกว่าเหมือนนมยายยังจะ
ปกติคนที่แวะเข้ามาที่ร้านของเรานี่มักจะเป็นใคร
วัยรุ่นครับ
เหรอฮะ
ส่วนใหญ่ backpack มาก็เยอะครับ
เหรอ
เพศละฮะ
เออ
สาวเยอะเหมือนกัน
อ่านี่ไง
สาวเยอะ เวลาเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นคุณโน้ตเขาเคยเห็นว่ามีลูกค้าทำท่าเดินมาจากปากซอยนี่เดินมั่นใจเลยพอเห็นเราปุ๊บอุ๊ยอ่อนแอ
เล่นลมเล่นลม
อะไรเล่นลมอย่างนี้
พุ่งลมในเขตโทษ
ก็มีมาแซวบ้างครับ
จริงเหรอฮะเขามา
มีแบบขอขนมปังหน้าแบบคนขาย
อะไรนะ
<laughs> ขนมปังหน้าคน
ขนมปังหน้าแบบคนขาย
โอ๊ยตายตายเลยจังเลยอ่ะ
โอ้ตาย
มีแล้วมีมากๆขอสักแผ่นหนึ่งเซ
ต้องหน้าอร่อยถ้าแบบขนมปังหน้าแบบคนขายแบบนี้ขนมปังหน้าหนอน
อุ้ยดีอ่ะ
ฮะ
อร่อยอ่ะ ฉันรู้ว่าหล่อนไม่ชอบแต่ จิบสักนิดนึง
อืม
เห็นไหม
กลืนได้เลยครับกลืนได้เลยครับกลืนได้เลยครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่ถนัดกลืนฮะ ยังไงรบกวนคุณโอ๊ตฝากร้านไว้กับรายการเทยเที่ยวไทยหน่อยค่ะ
ก็แวะมาลองชิมกันได้นะครับซื้อของกลับบ้านก็ได้ครับที่โกดัง1/11ครับ
อ่า ใช่
คุณโอ๊ตมาร้านทุกวันหรือเปล่า
เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวัน
วันไหนไม่มาบ้าง
มี
วันที่เขาไปกับเมีย
<laughs>
จุนไม่ได้ถาม ไม่ต้องการคำตอบแบบนั้นด้วย
โทษ วันไหน
เคยเห็นคุณโน้ตที่ไหนมาก่อนปะ
ผมเคยเป็นหนุ่มคีโอปี
อ๋อ
อ๋อปีไหนฮะ
2004ปีเดียวกับปอทฤษฎีครับ
ปีเดียวกับปอทฤษฎี
แล้วผมเป็นพี่ชายแนนปิยดาเลยครับที่เป็น
อ๋อ แนนปิยดาเคยไปออกรายการห้ามหานิยมแข่งกับฉันฉันลอกเขาทุกข้อเลย
ด้วยกัน
ตกรอบไปด้วยกันทั้งคู่เลยเช่นกัน
โถ
แนนปิยดานั่งอยู่โต๊ะข้างๆฉันได้ออกร้านฉันเคยเห็นคุณโน้ตที่ไหน
นิสัย ที่ไหน
ในฝัน เห็นแล้วเรารู้สึก สื่อแบบเชื่อมถึงกันน่ะ
ผมไม่เห็นรู้สึกผมไม่เห็นรู้สึก
จบปะจบปะ
ขอตายแบบแมงสาบเลยอ่ะ
จบปะ เรามี gift voucher จากแพนคลินิกมูลค่า 2,500 บาทมอบให้นะคะ
ขอบคุณครับ
เอาไปทำหน้าด้วยโปรแกรม
นี่
Holistic Homeostasis นะคะ ที่มีทั้ง 4 มิติเลยค่ะ เอาไปดูแลผิวหน้า
อันนี้ดีมากอ่ะ
ใช่ครับ
ให้สวยใสอ่อนกว่าวัยได้มากกว่าไลท์เพราะว่าใครๆก็ love ค่ะ
ค่ะรวมไปถึงน้องๆนะคะที่แนะนำคุณโน้ตผ่านทาง www.facebook.com/bangchanneltv นะคะก็จะได้รับนะคะขนมปังที่เหลือนี้ไปด้วย ให้มากกว่านั้นเหรอ
ไม่ต้องให้มากกว่านั้น
ก็จะได้รับ gift voucher จากแพนคลินิกไปด้วยเช่นกันนะคะหน้าตาจะได้ใส่เด้งเท่าเทียมกันเหมือนว่าเรามีศีลเสมอกันนั่นเองนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ